สวัสดีจากเพจบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับ วันนี้ก็ Yamaha PSR เอส เก้าเจ็ดห้า นะครับผม รุ่นใหญ่ไฟกระพริบนะครับ สุดยอดของ Arranger ค่าย Yamaha นะครับ ไม่แพ้กับ เอส เอ็กซ์ เก้าร้อย นะครับ ตัวนี้เพิ่งมาถึงนะครับ สภาพสวยงามครับ ให้ไปเลยครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ นะฮะนี่ครับ สวยงามนะครับผมนะ Yamaha PSR เอส เก้าเจ็ดห้า นะครับ เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆนะครับผม พร้อมชุดเสียงแซมและจังหวะนะฮะ เดี๋ยวจะลงให้ครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพินแคนวูดซอนะครับ วาย ซี นะรุ่นนี้รุ่นใหญ่ครับ ใส่จังหวะได้เยอะนะฮะ ใส่เสียงก็ได้เยอะนะครับผม นะครับ ใครสนใจอยากจะได้ Yamaha PSR เอส เก้าเจ็ดห้า จากทางบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี สนใจกิ้งก้างมาครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า นะครับ หรือเข้าชม Facebook บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับ ที่มีรูปโลโก้ คีย์บอร์ดนะครับ เข้าไปชมได้นะครับผม ราคาโทรมาคุยกันได้ครับ น้อมนำทำเสนอและน้อมส่งนะครับผม นะฮะใครใฝ่ฝันรุ่นนี้อยู่นะครับ โอกาสมาแล้วนะฮะรุ่นใหญ่นะครับ เป็นระบบไมค์เสียบนะครับ ต่อออกนอกอจอทีวีได้นะครับ ตัวนี้ สุดยอดมากครับ Arranger ตัวนี้นะฮะ สเปคสูงกว่า เก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ นะฮะ ตัวนี้นะครับ ราคาใหม่อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน เออ หกหมื่นเก้าพัน นะครับ แต่ของเราราคาไม่ถึงนั่นนะครับผมสำหรับมือสองตัวนี้นะครับ สนใจมือสองเกรด A ตัวนี้ก็โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า นะครับ นะฮะทางบ้านดนตรีเราจะมีคลิป สาธิตการใช้งานให้ด้วยนะฮะสำหรับลูกค้าที่ได้ไปนะครับผม นะฮะนะพร้อมส่งนะครับผม สุดยอดเลยครับตัวนี้นะครับ สวัสดีครับ